ขนมบัวหิมะไส้ถั่ว มะพร้าวขูด ถั่วเขียวนึ่งสุก เกลือป่น น้ำตาลทราย กะทิ ปั่นส่วนผสมให้ละเอียด นำไปกวนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เสร็จแล้วพักไว้ให้เย็น แล้วนำมาปั้นเป็นก้อนก้อนละประมาณ 50 กรัม แป้งข้าวเหนียวตราปลาไทย5ดาว ทำขนมออกมาเหนียวนุ่มได้อย่างใจไม่เคยผิดหวัง ตอนนี้ที่ร้านถูกดีจัดโปรโมชั่นลดราคาถึงวันที่ 24 กันยายนนี้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน นำไปกรองใส่กระทะ แล้วกวนด้วยไฟอ่อน กวนเสร็จแล้วพักแป้งไว้ให้อุ่น ระหว่างพักแป้งคั่วแป้งข้าวเหนียวเพื่อทำแป้งนวล แบ่งแป้งขนมที่กวนแล้วนวดผสมสีตามชอบ ใช้แป้งประมาณ 45 กรัมแผ่ออกเป็นแผ่นห่อไส้ที่ปั้นไว้ แล้วคลึงให้กลม โรยด้วยแป้งนวลที่คั่วไว้ เจี๊ยบใช้พิมพ์กดขนาด 100 กรัม เสร็จแล้วค่ะ ขนมบัวหิมะไส้ถั่ว ขนมไหว้พระจันทร์แบบนิ่มต้อนรับเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่จะถึงนี้